สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ผมก็ เข้าสู่รายการช่วงของแคมป์คนเดียวนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่เมย จังหวัดลำพูนนะครับผมก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ในโซน คลิป นางฟ้าแม่เมยครับผมที่ผมลงไว้ครั้งก่อนนะครับผมก็อยู่ตรงนี้จุดนี้นะครับเห็นไหมจุดนี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วตอนนี้กับบรรยากาศที่พายุจะเข้านะครับผม ก็มีน้าๆเขาหลายคนนะครับผมพี่ๆเขาหลายคนที่เนี่ยนะเข้ามาตกปลา ตรงนี้กันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขอกางไฟชีตก่อนเดี๋ยวสู้รบปรบมือกับไฟชีตเหมือนเดิมครับผม จากประสบการณ์กางไฟชีตครั้งที่แล้วโอ้โหเล่นเอาเหนื่อยใจเลยครับผมก็ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีนะครับผมบรรยากาศกำลังดีครับผมเดี๋ยว ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะครับผมตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปกางไฟชีตกันดีกว่าร้อนละ โอ้โหคุณผู้ชมกางเสร็จปุ๊บฝนมาปั๊บ นี่ครับผม เพิ่งกางเสร็จนะครับ ฝนมาเลย นู่น ฝนมาเลย โอ้ท่านผู้ชม หาแรก มาแล้วครับผมใหญ่ด้วย ตกเยอะด้วย โอ้ยหาที่สองอีกแล้ว หาที่สองมาแล้วครับผม โอ้โห ตกอีกละสองหาละตอนนี้โดนสองฝนสองรอบละ โอเคนะครับผมก็ ตอนที่มาเมื่อกี้ฝนมันตกนะผมไม่ได้ถ่ายเลยนะก็เปิดคลิปด้วยปลานิลไซส์สวยแล้วครับผม คืนนี้ night fishing ครับผมนี่ ก็ประมาณนี้ครับโอ้โหไซส์สวยครับผมนี่ ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้เราไปติดตาม night fishing ด้วยกันนะผม
ว่าเฮาสู่ตัง อ่านเข้าไปมันก็กินเนาะ แต่ประสบการณ์ตัว เอา นี่ฮะ กันนะกันนะกันนะนะ เนี่ยใหญ่
โอ้หลุดไปแล้ว
ฮะลูก
เนี่ยผมมาแค่ใส่กระดิ่งย้อนเนี่ยพี่ ใหญ่ตัวเนี้ย
คิดก่อนเลย เดี๋ยวก็ไอ้นั้นที
ผมแก้ให้เนอะ
ครับเป็นใส่นี่
เดี๋ยวผม ก็อันนี้นี่ เข้าโอ้ เจอเวลานี้ได้มะนาวแล้ว
อ๋อขโมยขโมยกินแล้ว
ครับ โอ้กระเติมนี่
โอ้โอ้ อันไหนนะอันไหน ได้ ก็หักแล้ว
ตัวน้อย
เปิดโค นะ
ตัวน้อย
รีบมาก
หลุดแล้ว มันติดไอ้อย่างห้วยมันมาเกี่ยวเนี่ย ปาก มองเขาผมไม่ได้มาเมินแล้วไง พี่ปลากินพี่ปลากินเบ็ดพี่
แต่นี่ ไป
เห็นก่อน เออเนี่ย ไอ้ลอกสีทองเนี่ย
ครั้งที่สองเนี่ย
ครับ การที่สองเนี่ย ไอ้กระดิ่งสูงๆนั่นน่ะ น่ะกินอยู่เนี่ยอยู่ก่อน อยู่ก่อน
อยู่
อยู่
โอ้โหปาติโคด้วย
ติโคพี่ ขอเดียวกะ
โอ้ขอดีว่ะ
ปล่อยก่อนได้ก่อน โอ้ยได้ผมว่าตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มันจะกินประมาณนี้พี่ นี่ เหมือนมีไซส์ ก็โดนพายุฝน ซ้ำมาอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ โอ้รีบเก็บของเมื่อกี้ไปนั่งตรง หน้าเบ็ดนะครับผม เมื่อกี้ไปนั่งตรงเบ็ดเนาะตอนนี้ก็ <coughs> อพยพนะครับผม move มาตรงนี้ move มาตรงภายในเต็นท์ของผมนะครับผมก็ เมื่อกี้กินไป 3-4 ตัวเพิ่งได้ตัวเดียวเองนะครับผม มันกินแล้วมันวิ่งเข้าต่อครับวิ่งเข้ากอหญ้านะคิดว่าน่าจะเป็นกอหญ้านะครับผม ก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกอีกไหมตอนนี้มันก็มาเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยว ถ้าถ่ายตรงนี้ถ้ามันไม่ชัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนปลากินนะถ้าปลามันกินนะเพราะว่าถ้าถ่ายตอนนี้คงไม่ชัดครับผมเพราะว่า จุดเต็นท์กับที่เบ็ดมันไกลแล้วก็กล้อง <laughs> ถ่ายกลางคืนไม่ชัดอยู่แล้วครับผมกล้อง GoPro ต้องใช้ไฟช่วยนะมันถึงจะเห็นสว่างนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยว ถ้ามันกินเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช็อตให้ดูนะครับผม สวัสดียามเช้าของวันที่2นะครับผม เป็นเช้าที่ฝนยังตกอยู่นะครับผม ก็เมื่อคืนได้ไปตัวเดียวตัวใหญ่แต่กินหลายตัวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็พอดีฝนตกก็ ไม่ถ่ายเลยครับผมก็เข้านอนเลยแล้ว เพิ่งมา เริ่มตกตอนเช้านี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำการนึ่งข้าวนะครับผม แต่บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศ น่าพักผ่อนมากๆครับผม ไอปลาส่วนปลาวันนี้จะกินไม่กินผมก็ยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่าดูจากสถานการณ์และอากาศปิดครับผมหมอกลง ฝนโปรยๆนะครับผมก็ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับผม ว่าปลาจะเข้าไหม ว่าปลาจะกินไหม หรือว่าเราจะได้ตัวไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวมาชมกันครับ เดี๋ยวก็ เมนูเช้านี้ก็กะว่าจะเอาปลาให้ได้เมื่อวานนะครับผมเมื่อวานได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งพอดีแฟน เอาของมาส่งก็ เอาปลาตัวใหญ่ กลับบ้านให้แฟนกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ลูกๆกินนะครับผมก็ ตอนนี้จะเหลือในกระชังประมาณ 2-3 ตัวนะปลานิลเดี๋ยวก็จะเอาคิดว่าจะเอามา ทำต้มยำตอนเช้านี้นะครับผม
ตั้งไหนฮะ ตัด โอ้ จะถ่ายรูปไหม
นี่นะครับ กำลังได้บรรยากาศนี่เลยอ่ะ
มันเองมืออาชีพ เข้าพร้อม
โอ้เอานี่ไปเลยครับเอา feel บรรยากาศแต่พี่สมาร์ท นี่ครับตัวแรกของเช้านี้นี่หนึ่งตัว ไซส์กำลังสวยแล้วครับผม ก็เมื่อกี้กินไปตัวหนึ่งนะแต่วัดว่าวครับผมไม่ได้ นี่ไซส์กำลังสวย ขอบคุณครับ โอ้โหท่านผู้ชมนี่นะครับผม เต็มปากเต็มคำนะครับผม กดคันค้างเลยตอนแรกผมนึกว่ายี่สกนะ โอ้โห เดี๋ยวฝนก็ตกไม่ได้กดถ่ายด้วยนี่ครับ นี่ตัวเบ็ดเต็มปากนะครับผมนี่ตะกร้อพาเพลินนะจ๊ะ นี่ไซส์เนี่ยครับผม เห็นปะ เนี่ย นี่สุดยอดเลยครับผมเหยื่อลูกตาลมันปลายกับลำหอมจอมปวนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่สวยสวยใสสวย กดค้างอย่างนี้เลยโอ้โห เยี่ยมจริง ลึกมาตันนี่
ตั้งไหม คิดไปทีเลย
มาตาครับ เกี่ยวกันมากเลยนะ ขึ้นมา
จะลากขึ้นนะ
โอ้ตักดีกว่าครับ
อันตรายอันตรายตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
มันเกี่ยวกันนี่ก็ได้ครับเนี่ย
โอ้ฮะ
ขอบคุณครับ มาแล้วครับตัวที่สามอุชยา ตัวนี้กินเบาตัวนี้ไม่ลากครับผมตัวนี้ปลายมันดิ้นยิกยิกยิกแล้วผมสับเลยครับอ๋อพอดีผมจะไปล้างถังไงจะเอาปลามาต้มนั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ นี่ครับผมก็ ไซส์สวยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวติดตามชมกันต่อครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ของช่วง ทำกับข้าวนะครับผมก็ตอนนี้เวลาประมาณ9 โมงกว่านะครับผมก็เดี๋ยวจะทำต้มยำปลานิลนะครับต้มโค้งต้มส้มต้มโค้งนะครับประมาณนี้ครับผมก็ เหมือนเดิมครับผม คนอครับผม <laughs> เป็นคนอต้มยำนะก็เมื่อกี้เอาปลานิลไซส์ประมาณ2 โลครับผม2ตัวนะครับเอาออกมา ทำกับข้าวเช้านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวตั้งน้ำเสร็จเดี๋ยวรอน้ำร้อนเดี๋ยวผมก็จะเอาคนอเอาเครื่องปรุงเอาอะไรใส่นะครับผม นี่ก็คือเครื่องเคียงนะครับเป็นมีใบมะกรูดมะนาวมะเขือเทศ ข่าตะไคร้นะครับผมมีประมาณนี้เครื่องปรุงเนาะที่เหลือก็อาจจะเป็นคนอเป็นเกลือเป็นน้ำปลาอะไรเดี๋ยวค่อยๆมาแต่งรสนะครับผมก็เดี๋ยวรอน้ำร้อนสักพักหนึ่งนะครับมาตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะครับผมก็ เราจะใส่คนอก้อนนะ ใส่ก้อนเดียวพอมั้ง ใส่สองก้อนก้อนเดียวก็ได้ นี่ครับใส่ลงไป ปุ๊บนี่ ตัวเนี้ยน้ำร้อนละ แล้วก็จะใส่ประเภท เครื่องมันนะครับผมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมนี่ ใส่ลงไปเลย นี่ โอเคเดี๋ยวรอมัน สุกสักพักเดี๋ยวน้ำร้อนๆเดี๋ยวเราค่อยเอาปลามาลงกันนะครับ มาแล้วครับตอนนี้น้ำของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาปลาเข้าลงนะครับผม ปลาลงหม้อไปเลย ว้าว สวยงามครับผม ตอนนี้ต้มของเราก็สุกแล้วครับต้มปลาสุกแล้วนะครับผมดูเนื้อปลากัน ปลาสดๆนะครับ ปลาสดๆจากอ่างครับเนี่ยครับเนื้อสวยมากเลยครับผม ปลาเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ ชิมกันชิมกัน เดี๋ยวนะครับ อุ้ยเนื้อปลา นี่นะครับ ร้อน ร้อน โอ้อร่อยมาก ป่ะไปกินข้าวกัน ในที่สุดผมก็เจอพระอาทิตย์สักทีนะครับผมนี่ออกแล้วแดดออกแล้วครับผม โอ้ คือตอนนี้นะตั้งแต่ตอนเช้าเช้ากินดีนะครับผมแล้วก็ประมาณ 11 โมงจนถึงตอนนี้ประมาณบ่าย 2ยังเงียบอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นตอนเย็นอีกทีนึงแต่ที่แน่เดี๋ยวผมจะเอาหัวปลานิลออกมาตากแดดก่อนนะครับผมเดี๋ยวทาเกลือตากแดดครับผมเดี๋ยวไปทำ ย่างกินตอนเย็นอร่อยๆนะครับผม
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวพี่ก็มาถามอ่ะ
ได้ครับ
พี่เอาไปต้มบ้าน
อ๋อ
เขาเอามันเจอนั้น
หลุดอีกแล้ว ใหญ่ด้วย ก็ตอนนี้ก็เราประมาณ5 โมงเย็นนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังทยอยเก็บของนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนมานู่นแล้วครับผม เนี่ยละแวกเนี้ยฝนมาหมดเลย ช่วงประมาณ มาสรุปทริปนี้อีกทีนึงนะครับผมในการตกปลานะ ตกปลาทริปนี้ตอนเช้า กินดีมากครับผม ถือว่าไม่เหงานะครับกินดีครับผม แล้วก็ช่วงตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 3กว่าๆครับผม จนถึงบ่าย 3 กว่า ไม่ค่อยกินครับ ห่างเงียบครับผม แล้วก็เพิ่งมากินมาประมาณ 4 โมงเย็น ประมาณชั่วโมงเดียวผมดึงไป 4 หลุดทั้ง 4 ตัวเลยครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตัวสุดท้ายอะตัวที่กดเนี่ยใหญ่ครับผม กดค้างอย่างนี้เลยใหญ่ ดึงได้เยอะได้แป๊บเดียวแล้วก็หลุดครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับผม ก็เดี๋ยวทริปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวดูจากทรงแล้วโดนฝนแน่นอนครับ เย็นนี้เดี๋ยวก็ของมันเยอะนะ ของมันเยอะเดี๋ยวผมก็จะเก็บของไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวก็เบ็ด เดี๋ยวก็ทยอยเก็บเหมือนเดิมนะครับผม ใครมาดูคลิปนี้ถึงตอนนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม feel แคมป์คนเดียวทริปนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้อยู่คน หลุดอีกแล้วครับผม เป็นไรไม่รู้เลยวันนี้5 ตัวแล้วนะครับ หลุดเนี่ย โคตรเสียดายเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็ สรุปใหม่ครับ ตอนเช้ากินดีนะครับผม ตอน 11 โมงถึงบ่าย 3 ครึ่งนะครับ เงียบนะครับ เพิ่งมากินช่วงเย็นๆนี่เองครับ กินดีมากนะครับผม ก็ feel แคมป์คนเดียวจริงๆทริปนี้ผมก็ไม่ได้แคมป์คนเดียวนะ มีพี่หนุ่มครับจากเชียงใหม่นะ ก็มานั่งนอนตกปลาด้วยกัน ก็เมื่อคืนก็มานั่งคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ครับ สวัสดีครับผม ก็จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบความบันเทิงนะครับ ชอบความเฮฮา ชอบความสนุกสนาน ชอบอยู่กับเพื่อนๆ ชอบอยู่กับครอบครัว ชอบอยู่กับลูก ชอบอยู่กับคนที่ทำให้ผมมีความสุข นะครับ แต่การที่ผมออกมาตั้งแคมป์ตกปลาคนเดียวนี้ ไม่ใช่ว่าผมพยายามหนีออกจากพวกเขานะครับ ผมแค่อยากลองอยู่คนเดียว อยากลองอยู่ในโลกของตัวเอง อยากหนีความวุ่นวายบางอารมณ์ของตัวเอง อยากนั่งคุยกับตัวเอง อยากรู้จัก ตัวตนของตัวเองให้มากขึ้น ว่าที่จริงแล้ว ตัวตนผมเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหน และที่สำคัญที่สุดนะครับ หาความสุขในรูปแบบของตัวเอง และแล้วผมก็เจอมัน สวัสดีครับ เจ้าความสุข